สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะเนาะหลังจากหยุดไป2วันนะคะแม่กาวไม่ได้ออกกำลังกาย2วันเลยนะคะมาค่ะมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะแม่กาว นี่เหนื่อยบวชกับขี้เกียจไปด้วยนะคะก็เลยไม่ได้ออกนะคะเนาะ ก็เลยไม่ได้มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะเนาะมาค่ะมาออกไปด้วยกันค่ะเบาๆแบบไม่กระโดดเหมือนเดิมค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ เหนื่อยๆจ้ะแล้วก็บวกก็ขี้เกียจด้วยนะคะเนาะก็เลยไม่ได้ออกจ้ะ ใคร มีอาการเหมือนแม่กาวเด้อ อาการแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะเนาะ นะคะวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ หลังจากหยุดไป2วันเลยนะคะเนาะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ มาค่ะเบาๆค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ลิลลี่ ลิลลี่จะแย่งนมพี่เหรอคะลูก แม่กาวก็มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะเนาะใครพอมีเวลาก็มาทำไปด้วยกันค่ะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเบาๆกันเลยนะคะเนาะไปค่ะ มันกระโดดตบแล้วค่ะแต่ไม่กระโดดนะคะเนาะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ น้องลิลลี่ก็นั่ง ให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆนะคะส่วนน้องนิยานั่นก็กินนม อยู่ข้างๆแม่ก้าวนี่แหละจ้ะ ท่าละ20ครั้งขึ้นนะคะ เบาๆก่อนค่ะวันนี้หลังจากหยุดไปหลายวันจ้ะ มาค่ะเปลี่ยนท่าค่ะท่าเดิมๆแล้วจ้ะ ท่า3ก็ย่อเตะข้างย่อเตะข้างย่อเตะข้างสลับไปมาจ้ะ ใครพอมีเวลาก็มาจ้ะมาทำไปด้วยกันนะคะเนาะแม่กาก็หาเพื่อนทำจ้ะ แม่กาไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะเนาะเป็นแม่บ้านมาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันจ้ะ แล้วจ้ะ วันละ5 นาที 6 นาทีนะคะพอได้ burn ไขมันพอได้ขยับไขมันนะจ๊ะเนาะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยค่ะ แอนห้าค่ะ ลิลลี่ถุงเท้าหนูหลุดแล้วนะ แอนห้าค่ะ ย่ออีกข้าง ย่ออีกข้าง หยุดไปชาร์จแบต2 วันนะเนาะ นี่เหนื่อยจ้ะเหนื่อยบวกก็ขี้เกียจไปด้วยนะคะเนาะก็เลยไม่ทำอะไรงานบ้านก็ไม่ทำจ้ะ เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะคะเนาะไปค่ะ ไปชาร์จแบตมาแล้วจ้ะ2 วันเลยนะคะเนาะ ค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปนะคะเนาะ วันนี้อากาศดีจ้ะ มีแดดอ่อนๆจ้ะ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะเนาะ ตอนเพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเนาะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ กาก็จะทำวนไปจ้า